อามฮาราสุดปลายทางที่ความรัก เรื่องราวการเดินทางตามหาหัวใจของช่างภาพสาวธานวารี ที่ต้องเดินทางไกลไปเอธิโอเปีย ดินแดนที่ได้ชื่อว่ามหัศจรรย์ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ร่วมสัมผัสประสบการณ์ และเดินทางไกลไปกับธานวารีกันนะคะ อามฮาราบทที่1 เฉียด อ้าว คุณฟื้นแล้วเหรอคะ ธานวารีสะดุ้งสุดตัวเมื่อได้ยินเสียงทักจากสาวหน้าหมวย ผิวขาวร่างเล็กตรงหน้า ค่ะ แล้วที่นี่คือที่ไหนคะ สถานเสาวภาไงคะ หญิงสาวเดรสสั้นสีดำทับด้วยเสื้อกาวสีขาว พูดต่อน้ำเสียงจริงจัง เห็นคุณสลบไปนาน ยังคิดอยู่ว่าจะแจ้งหมอท็อปดีหรือเปล่า แล้วฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคะคุณหมอ นี่คุณจำไม่ได้จริงๆหรือคะ คุณหมอสาวแว่นโตส่งรอยยิ้มเยือกเย็นมาให้ ธานวารีถึงกับขยาด ทำไมจะจำไม่ได้ว่าก่อนหน้านี้เธอไปนั่งอยู่ที่สวนงู ดูการแสดงเพื่อฆ่าเวลา มาพบพี่ชาย แต่เพราะผิวมันมะเมื่อมของเจ้างูตัวเขื่องที่ทำการแสดงอยู่ตรงหน้า ทำให้เธอขนลุกขนพอง พลันขาแข้งก็อ่อนลงทันควัน จากนั้นไม่นาน ความทรงจำก็ขาดหาย จนมารู้ตัวอีกที เธอก็อยู่ที่นี่เสียแล้ว คือฉันจำไม่ได้เลยค่ะ คุณเป็นลมค่ะ แล้วพยาบาลจำได้ว่าคุณเป็นน้องหมอท็อป เคยมาหาเขาที่นี่บ่อยๆ แต่ว่าตอนนี้พอดีเราติดต่อเขาไม่ได้ หมอก็เลยขอให้คุณมาพักที่ห้องนี้ก่อน ได้ยินว่าคุณจะมาฉีดวัคซีนป้องกันไข้เหลืองใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ แล้วพี่ท็อป เมื่อไหร่คุณหมอนภัสจะมาหรือคะ น่าจะอีกสักครู่ใหญ่ค่ะ อ๋อ ธานวารีหัวเราะแห้งแทนคำตอบ คุณหมอสาวแว่นโตละสายตาจากแฟ้มคนไข้เห็นท่าทางกระตือรือร้นของคุณหมอสาว
ยิ่ง
ที่เตรียมซองบรรจุเข็มและหลอดยาขึ้นมาวางบนโต๊ะ หัวใจหญิงสาวแทบตกไปอยู่ที่ตาตุ่ม ก็เธอไม่เคยบอกใครเลยว่ากลัวเข็ม เพราะไม่อยากเสียหน้าถึงต้องมาพึ่งพานภัสถึงที่นี่ คุณจะฉีดวัคซีนป้องกันไข้เหลืองตัวเดียวหรอคะ ค่ะ ไปแถบนั้นความเสี่ยงติดโรคค่อนข้างสูงนะคะ ไข้เหลือง มาลาเรีย อหิวา แต่ละอย่างอันตรายทั้งนั้น นี่ถ้าไม่นับไข้กาฬหลังแอ่นที่ระบาดแถวแอฟริกาด้วย ฉันไม่ไปแถวนั้นค่ะ ขอวัคซีนแค่ตัวเดียวก่อนนะคะหมอ ธานวารีอิดออด ฉันไม่ได้เกี่ยงเรื่องค่าวัคซีนนะคะหมอ แต่มันคงไม่จำเป็นสำหรับฉันจริงๆ แน่ล่ะ ธานวารีจะบอกได้อย่างไรว่าเธอกลัวเข็มแทบบ้า และนี่คุณจะเดินทางวันไหนคะ อีกประมาณ10กว่าวันค่ะ หญิงสาวมัวแต่ครุ่นคิดถึงวันเดินทาง กระทั่งทิวาชี้มือมาที่แขนแล้วเรียก คุณธานวารีคะ คะ ธานวารีสะดุ้งเฮือกหน้าซีดเผือด อะ อะไรคะ ถลกแขนเสื้อให้นิดนึงค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันรอพี่ท็อปได้จริงๆ ไม่ได้รีบไปไหนด้วย ทิวาขยับแว่นมองก่อนถาม แต่หมอท็อปบอกให้ฉันทำให้คุณนะคะ โอ้ยยิ่งไม่เป็นไรใหญ่เลยค่ะ ฉันเกรงใจ ธานวารีโบกไม้โบกมือปฏิเสธ หรือว่าคุณไม่ไว้ใจหมอ ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะคุณหมอ ฉันเข้าใจว่าวัคซีนป้องกันไข้เหลืองต้องให้พยาบาลฉีดไม่ใช่หรอคะ ก็ใช่ค่ะ แล้วยังไงคะ ฉันได้ข่าวว่าพยาบาลที่นี่มือนิ่มๆมากเลยค่ะ อ๋อ ที่นี่ไม่ว่าหมอพยาบาลหรือนักเทคนิคการแพทย์ พวกเราล้วนถูกฝึกมาให้มือนิ่มๆเหมือนกันทุกคนค่ะ เหรอคะ ธานวารี อับจนปัญญาจะหาข้ออ้าง พยายามสูดลมหายใจลึกๆทั้งที่มือเย็นเฉียบ ทิวาหัวเราะเบาๆก่อนตอบ ไม่อยากจะคุยเลยค่ะว่าหมอเองอะมือนิ่มที่สุดในรุ่นด้วย รับรองคุณจะไม่รู้สึกเจ็บแม้แต่นิดเดียว ฉันไม่ให้คุณผิดหวังแน่ค่ะ ฉันไม่ได้กลัวผิดหวังค่ะ อ๋อ คุณแค่ตื่นเต้นใช่ไหมคะ ทิวาถาม ธานวารีถึงกับไปไม่เป็น อ้อมแอมตอบอีกครั้ง ฉันกลัวว่าถ้าเป็นลมรอบสองไปคุณหมอจะลำบากเอาได้นะคะ ไม่ลำบากหรอกค่ะ เตียงพยาบาลก็มี ห้องพักพยาบาลก็มี ถ้าคุณเป็นลม หมอบริการให้นอนพักฟรีถึงที่เลยค่ะ พี่ท็อปบอกหมอเหรอคะว่าฉันกลัว ค่ะ แล้วฉันก็พิสูจน์แล้วว่าถ้าจะจริงอย่างพี่ท็อปบอก ทิวาพูดจบก็หัวเราะเบาๆ ธานวารีถึงกับหน้าม้านอีกหน รีบปฏิเสธ พี่ท็อปใส่ไฟอีกแล้วค่ะ ฉันไม่ได้กลัวจริงๆค่ะหมอ งั้นก็ฉีดให้เสร็จๆไปนะคะ หมอมีคนไข้ที่ต้องรอคิวอยู่ ได้ค่ะ ธานวารีเสียงอ่อย ผ่านเข็มฉีดยาเข็มนี้ไปได้คุณก็ไปเอธิโอเปียได้สบายแล้วค่ะ ทิวาว่ายิ้มยิ้ม ธานวารีหน้าซีดสองมือเย็นจัดกำแน่น คงไม่มีใครชอบเข็มฉีดยาเท่าไหร่ โอ้ย สงสัยต้องท่องนะโมสามจบด้วยค่ะหมอ ไม่ต้องท่องเลยค่ะ แค่คุณกำมือแน่นๆ ยังดีกว่าช่วยได้เยอะมาก ไม่ต้องท่องนะโมเลยค่ะ ธานวารีหน้ามุ่ย หลับหูหลับตากำหมัดแน่น ทันทีที่ปลายเข็มถ่ายเทสิ่งเหลวใสจากหลอดมาสู่ร่างกาย หญิงสาวก็แทบลมจับ พักหนึ่งก็มีความรู้สึกเจ็บแปลบ เพราะทิวาดึงเข็มออกจากแขน แล้วแทนที่ด้วยความเย็นของแอลกอฮอล์จากสำลีก้อนกลม ตบท้ายด้วยสำลีห้ามเลือดและแปะเทปกาวทับ เสร็จแล้วค่ะ เจ็บไหมคะ ไม่ค่ะ ไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บสักนิดเดียวค่ะ แค่หวิวๆนิดนึง ธานวารีตอบปฏิเสธไป แต่สีหน้าต่างจากที่คิดและพูดลิบลับ ทิวาคงรู้ว่าเธอกลัวจึงทั้งปลอบทั้งขู่ แต่จะทำยังไงได้ก็คนมันกลัว งั้นออกไปรอรับสมุดที่หน้าห้องได้เลยค่ะ ทิวาจึงตอบ ขอบคุณมากค่ะ ธานวารีคำแขนป้อยๆจะลุกออกไป แต่ถูกเรียกไว้ ได้ยินว่าคุณจะไปหาพี่หมอรุต ค่ะ ใช่ค่ะ คุณรู้จักพี่รุตเหรอคะ คำตอบของธานวารีเรียกความสนใจให้ทิวาชวนคุยต่อ พี่หมอรุตเป็นรุ่นพี่ที่เคารพนับถือของน้องมากๆค่ะ เขา popular มาก ธานวารีถึงกับยิ้มกริ่มตอบคุณหมอสาวอย่างกระตือรือร้น เขาเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ ผิดกับน้องชายลิบลับ น้องชายเขาเป็นยังไงเหรอคะ ทิวาสวนกลับรวดเร็วท่าทางสนอกสนใจ ฉันแค่อยากรู้เท่านั้นค่ะ น้องชายเขาเอาแต่ใจค่ะ นิสัยก็ตรงกันข้าม หญิงสาวตอบไป แต่พลันนึกได้ ไม่เอาไม่พูดดีกว่า ฉันกับภู น้องชายคู่หมั้นนะคะ ไม่ได้เจอกันมานานมากแล้ว ป่านนี้เขาอาจจะเปลี่ยนไปไม่เป็นเด็กเอาแต่ใจเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็ได้ ทิวาเม้มปาก สีหน้าผิดหวังเล็กน้อย แล้วคุณจะไหวแน่หรือคะ พี่หมอรุตอยู่ที่นั่นไม่ได้สบายเหมือนหมอในเมืองนะ ที่ที่เขาทำงานอยู่ติดชายแดนจิบูตี ทั้งไกลและทุรกันดารขนาดนั้น คุณรู้เหรอคะว่าพี่รุตอยู่จิบูตี ฉันถามเพื่อนรุ่นเดียวกับพี่รุตไม่มีใครฟันธงให้ได้เลยว่าเขาอยู่ที่ไหน เขาเงียบไปนานมากค่ะ หมอได้ยินมาแบบนั้นค่ะ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วคุณคิดจะไปจริงๆเหรอคะ ธานวารีพยักหน้ารับก่อนตอบ ไกลแค่ไหนก็ต้องไปค่ะ ฉันตั้งใจจะไปหาเขาตามที่อยู่ที่ให้ไว้ล่าสุด เขาคงดีใจค่ะที่คุณไปหา จะได้มีกำลังใจ อุตส่าห์สละตัวเองเพื่อไปรักษาผู้ป่วยยากไร้ที่นั่น น้อยมากเลยนะคะที่จะมีใครยอมอุทิศตัวไป เขาเป็นคนดีมากๆค่ะ เพราะเขาเป็นแบบนี้ไงคะ ฉันถึงเป็นห่วงเขามาก งั้นสมุดรับรองไข้เหลืองระวังอย่าทำหายนะคะ วัคซีนป้องกันได้10 ปีเท่ากับอายุของสมุด ถ้าครบ10 ปีแล้วคุณมีความจำเป็นต้องไปอีก ก็ต้องมาฉีดและทำสมุดใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฉันขอตัวไปรอข้างนอกก่อนนะคะ ขอให้คุณโชคดีได้เจอพี่หมอรุตเร็วๆค่ะ ทิวาลุกขึ้นยืนส่ง ธานวารีไหว้ขอบคุณแล้วเดินตัวปลิวออกจากห้องด้วยความรู้สึกโล่งใจ ทันทีที่ก้าวพ้นประตูหญิงสาวก็ถอนใจเฮือก สีหน้ายุ่งยากกับคิ้วผูกโบว์บนดวงหน้าหวานๆ ทำให้ชายหนุ่มที่เดินสวนกันตรงหน้าห้องหยุดชะงัก ธานวารีไม่ทันได้สนใจ แต่ชายหนุ่มถึงกับหันขวับไปมองทันทีที่เธอผ่านเขาไปแบบฉิวเฉียด ดวงตาคู่นั้นช่างเหมือนใยดอกการเวกเปียยาวเสียจริง ทางด้านทิวากำลังครุ่นคิดเรื่องคู่หมั้นของรุจิภพ พลันนึกไปถึงเพื่อนชายคนเดียวที่สนิทที่สุด ภูบดีพีบอร์ด หรือภูบดีพิพัฒนพงศ์ ศัลยแพทย์เฉพาะทางด้านโรคหัวใจ หมอหนุ่มฝีมือดีอนาคตไกลที่เธอต้องตาต้องใจ เขาเป็นน้องชายคนเดียวของรุจิภพ และอาจจะยังไม่รู้เรื่องราวการหายตัวไปของพี่ชายที่วงในปิดกันให้แซด จะบอกภูดีไหมนะ เรื่องคุณรีจะไปตามพี่หมอรุจ ทิวาพึมพำ พลางกดโทรศัพท์ปรึกษานภัสผู้เปรียบเสมือนเจ้ากรมข่าวลึก แต่คิดไปคิดมาหญิงสาวก็ส่ายหน้าไล่ความคิดตัวเอง ไม่ได้ เกิดภูตามไปแล้วหายไปอีกคนคงแย่แน่ เราก็ไม่ผิดที่บอกไปแบบนั้นนี่นา ก็แค่ได้ยินว่าพี่หมอรุจอยู่ชายแดนจิบูตี แต่ว่าตอนนี้จะอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ฉันไม่ได้พูดผิด เธอต้องไปวัดดวงเอาเองแล้วแหละธานวารี ทิวารู้สึกผิดลึกๆในใจ ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นขัดจังหวะ ทิวาถึงกับสะดุ้งก่อนจะหันมองไปที่ประตู ชายหนุ่มผิวขาว รูปร่างผอมสูง สวมแว่นกันแดดสีชา ผมยาวกว่ารองทรงเล็กน้อย เสยปัดๆ เสื้อแจ็คเก็ตสีดำทับเสื้อยืดคอวีสีขาว กับกางเกงยีนสีซีด และรองเท้าผ้าใบที่ดูเซอจนน่าใจหาย ไม่ใช่แค่นั้น การปรากฏตัวของเขาทำให้ทิวาถึงกับประหม่า ภู ภูจริงๆด้วย กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมไม่บอกเรา เราจะได้ไปรับที่สนามบิน หญิงสาวเอ่ยด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ปรี่เข้าไปหา แต่ชายหนุ่มกลับย้อนถาม ผู้หญิงคนนั้นใครอ่ะ คนไหน ก็คนที่บอกไปเมื่อกี้ไง เจ้าของเสียงห้วนถือวิสาสะ ลากเก้าอี้ออกมา ยกขาไขว่ห้างสูงเหนือโต๊ะตัวเตี้ยอย่างสบายอารมณ์ ทิวาเหลือบมองกิริยาของชายหนุ่มผ่านแว่นอย่างขัดใจ เขาไม่เคยสนใจความห่วงใยของเธอ ทิวาสะกดอารมณ์ไม่พอใจลึกๆ ยืนกอดอกพิงโต๊ะตรงหน้าชายหนุ่ม เราถามก็ตอบมาก่อนสิ ว่ามาเมื่อไหร่พักที่ไหนกับใคร คุณหมอสาวเน้นหนักที่คำพูดสุดท้าย เราก็ยังไม่ได้คำตอบเลยว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร ภูอย่ามาตีรวนเรา ทิวาแค่นเสียงดุ ไม่ได้ตีรวนซะหน่อย วาน่ะคิดมาก แล้วทำไมต้องสนใจล่ะ ก็แค่คนไข้คนหนึ่ง เราก็แค่อยากรู้ เขาตอบพลางจ้องหญิงสาวตาไม่กระพริบ แล้วภูจะอยากรู้ไปทำไมล่ะ คราวนี้ชายหนุ่มมองสบดวงตาภายใต้แว่นกรอบหนาอย่างเอือมระอา รู้ตัวว่าเผลอเอาแต่ใจเกินไปจึงเสียงอ่อนลง ก็น่าคุ้นๆ เราว่าเหมือนคนรู้จัก ก็น่าจะรู้จักอยู่หรอก ทิวาพูดไปงั้นๆ ทิวาพูดอย่างเสียไม่ได้ ใช่มะ เราก็ว่าแล้วว่าเราเคยเห็น ชายหนุ่มตอบพลางมุ่นคิ้วครุ่นคิด พลันตาเบิกกว้างทันทีที่นึกได้ หรือว่าจะเป็นคู่หมั้นของพี่รุจไง ทีนี้จะสนใจเราได้หรือยัง คุณหมอสาวยังพูดไม่จบ ชายหนุ่มก็ผุดลุกขึ้น ทิวาถึงกับหน้าถอดสี มองท่าทีลนลานของภูบดีอย่างตกตะลึง เป็นอะไรอ่ะภู ทำไมไม่บอกเราเล่า ปะโธ่ ป่านนี้ไปไหนเราก็ไม่รู้ เอ๊ะ ก็เราไม่คิดว่ามันจะสำคัญนี่ สำคัญไม่สำคัญเราตัดสินใจเอง วาไม่เกี่ยว ภูบดีเสียงกร้าว ทิวาหน้าเสียรีบคว้าแขนชายหนุ่มเอาไว้ ภูจะไปไหน ปล่อย เราบอกให้ปล่อยไงวา มีอะไรสำคัญนักหนาล่ะ ก็แค่คู่หมั้นของพี่ชาย สำคัญสิ เธอสำคัญสำหรับเรา ภูบดีตอบ ยังคงมองไปที่ประตูอย่างกระวนกระวาย ปล่อยเราเดี๋ยวนี้นะวา ไม่ปล่อย ทิวาตัดพ้อพยายามสบตาชายหนุ่ม แต่เขาไม่สนใจ ภูเห็นเธอสำคัญกว่าเรางั้นเหรอ ภูบดีสะบัดแขนหลุดจากการเกาะกุม ไม่ตอบอะไรทั้งสิ้น วิ่งออกไปปิดประตูเสียงดังปัง ทิวาถอนหายใจหนักหน่วง แววตาหม่นแสงเศร้าสร้อยลง ภูบดีไม่เคยรับรู้ความรู้สึกถึงการมีตัวตนของเธอ แม้แต่จะเสียเวลาไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบ เขาก็ยังไม่เคยทำ ทางด้านธานวารีที่กำลังสำรวจความเรียบร้อยของตัวเองอยู่หน้ากระจก ก็ได้แต่ครุ่นคิด มองดวงหน้าของตัวเอง ยามที่ถอดคอนแทคเลนส์คู่ใหม่ออก เปลี่ยนมาใส่แว่นสายตาสั้นกรอบตามเดิม แล้วได้แต่นึกปลง ก่อนไปเอธิโอเปียไปทำเลสิกถ้าจะดี จะได้ไม่ต้องมาคอยกังวล เกิดหายไม่ทันก็คงแย่ หญิงสาวหน้าเครียด มองตัวเองในกระจกอีกหน ดวงตากลมโตของเธอได้จากแม่ที่เป็นไทยแท้ ส่วนหางตาเรียวยาวได้จากพ่อที่เป็นลูกผสมไทยจีน ผิวขาวที่ค่อนข้างแห้งนี้อีก ไม่รู้ได้มาจากใคร แต่ยิ้มทีไรก็เหมือนมีริ้วรอยเพิ่มมากขึ้นทุกที เธอได้แต่คิดว่าเวลาผ่านไปวันๆ โดยที่รุจิภพยังไม่ทันกลับมา แล้วเธอจะทำอย่างไร เดือนหน้ารีจะ30แล้วนะพี่รุจ อีกไม่นานตีนกาก็จะมาเยือนและอยู่กับรีไปยาวๆ ไหนพี่รุจสัญญาว่าจะกลับมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ทำไมถึงปิดสัญญาแบบนี้ อีก10กว่าวันรีจะไปหา หวังว่าพี่รุจจะไม่ทำให้รีไปเก้อนะ ช่างภาพสาวถอนหายใจ หยิบกระเป๋าสะพายเดินออกจากห้องน้ำ สวนกับเจ้าหน้าที่สองคนที่เดินเข้าไป หญิงสาวหยุดยืนหน้าประตูห้องน้ำ ไม่ได้ตั้งใจจะแอบฟัง แต่คำพูดที่พาดพิงหมอทิวาเรียกความสนใจได้ชะงัดนัก นี่เธอเห็นหรือเปล่า อะไรเหรอ ก็หมอว่าเจ้าระเบียบไง หน้าแดงตาแดงกลับมาที่ห้องเมื่อกี้อีกแล้ว เออ ใครไปทำอะไรให้ล่ะ ธานวารีนึกไปถึงเมื่อครู่ที่เดินสวนกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่หน้าประตู หรือว่าจะเป็นผู้ชายคนนั้นที่สองสาวพูดถึง เห็นว่าผู้ชายที่มาหาหมอว่าเมื่อกี้ไง ก็เป็นหมอเหมือนกัน ได้ยินว่าเป็นเพื่อนที่เรียนกันมาจากออสเตรเลีย ฉันเห็นผู้ชายคนนั้นวิ่งออกมาจากห้อง หมอนภัสรีบร้อนมากๆ แล้วหมอวาตามออกมาท่าทางเหมือนแฟนทะเลาะกัน ฮะ ผู้ชายคนนั้นน่ะนะ ได้ข่าวว่าเป็นน้องหมอรุจิภพด้วยแหละ จริงเหรอ โอ้ บ้านนี้หล่อทั้งพี่ทั้งน้องจริงๆแหละ ถึงว่าหมอว่าทำตัวดุไม่คบกับใครเพราะผู้ชายคนนี้นี่เอง จริงสิ แล้วแบบนี้จะดุแฟนตัวเองไหมนะ เรื่องแบบนี้ก็ต้องอ่อนหวานหรือเปล่า ขืนทำตัวน่าเบื่อผู้ชายหนีหายกันหมดแน่ พวกเพื่อนที่มาจากออสเตรเลียเล่าว่าหมอวาตัวติดกับคนนี้อย่างกระตังเมเลย แต่พอโดนหักพนักงานหญิงทั้งสองจีบปากจีบคอพูด ตามด้วยเสียงหัวเราะเล็กแหลม ธานวารีฟังแล้วได้แต่ถอนหายใจเบื่อหน่ายก่อนที่จะเดินจากไป ทางด้านภูบดีออกตามหาคู่หมั้นพี่ชายไปทั่วโรงพยาบาล แต่ไม่เห็นแม้แต่เงา เขาน่าจะจำเธอได้ตั้งแต่เห็นกันเมื่อครู่ แต่กลับไม่เฉลียวใจเลยสักนิด ธานวารีโตแล้วไม่เหมือนเมื่อก่อน ผมยาวตรงของเธอรวบมวยสูงทัดปิ่นไม้ รูปร่างสูงกว่ามาตรฐานหญิงไทย สวมเสื้อเชิ้ตสีขาวพอดีตัว กางเกงยีนสีซีด ขาเล็กกับรองเท้าผ้าใบสีขาว แลดูทะมัดทะแมง จนเขาอดยิ้มตามไม่ได้เมื่อนึกถึงอดีต ขนาดเจอกันแค่เสี้ยววินาที ยังจดจำรายละเอียดของธานวารีได้มากขนาดนี้ ภูบดีถึงกับกุมขมับ แล้วก็มีเสียงแทรกเข้ามาขัดจังหวะ ทำให้ความคิดคำนึงต้องยุติ ที่จริงก็ไม่เห็นยากนี่ อยากเจอก็ไปหาเธอที่บ้านสิ ทิวาที่ยืนอยู่ตรงหน้า ขยับแว่นสายตาดูประหม่าเวลาพูด ภูบดีนึกได้รีบเดินเข้าไปหา ขอโทษนะวาที่เมื่อกี้เราพูดไม่ดีกับเธอ ภูก็เป็นแบบนี้ประจำแหละเราชินแล้ว ไม่ต้องคิดมาก ขอบใจ ถ้าภูไม่อยากกลับบ้านไปพักที่คอนโดเราก็ได้นะ เรามีห้องว่างห้องนึง ไม่ละเราเป็นผู้ชายวาเป็นผู้หญิง คนอื่นจะว่าไม่ดี เอาไว้เราค่อยเช่าโรงแรมอยู่ไปพลางๆก่อน ตั้งแต่ลงเครื่องมาเมื่อเช้ามืด ภูบดีก็เช็คอินที่โรงแรมใกล้ๆ ตั้งใจว่าจะมาหาทิวากับณภัทรที่เป็นเพื่อนสมัยเด็ก มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องของธานวารี เพราะบ้านอยู่ห่างกันแค่คลองกั้น ทำให้เขาคุ้นเคยอยู่ไม่น้อย แล้วตัดสินใจได้แล้วเหรอว่าจะเริ่มงานที่ไหนเมื่อไหร่ ยังหรอก ขอว่างสักเดือนก่อน อ่ะนี่เราซื้อขนมมาฝาก ภูบดีล้วงหยิบของในกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตส่งให้ ทิวาเห็นแล้วรับไปอย่างตื่นเต้น กระโดดเข้ากอดคอเขาแน่น ว้าว ดาร์กช็อกโกไดวาของชอบเราเลย ขอบคุณนะภูที่รู้ใจเราตลอด เฮ้ยไม่เป็นไร ปล่อยก่อนอายคน ภูบดีเหลียวซ้ายแลขวา สีหน้าไม่สู้ดีนัก เมื่อเห็นสายตาคนผ่านไปมา พอดีนึกได้ตอนรอขึ้นเครื่องที่ซิดนีย์ ทีแรกว่าจะซื้อน้ำหอมมาฝาก แต่ไม่แน่ใจว่าวาชอบกลิ่นไหน เลยเอาช็อกโกนี่แหละง่ายสุด ขอบใจนะภู ภูรู้ใจเราที่สุด เย็นนี้ไปกินข้าวกันเราเลี้ยงเอง แต่ว่าคงต้องรอหน่อยเรายังติดงานอยู่ ภูอย่าไปไกลแถวนี้เป็นพอนะ เราไม่รู้จะไปไหน ไม่มีรถ ไม่อยากขึ้นรถแท็กซี่ งั้นก็เอารถเราไปใช้ อย่าเลยเราเกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจ ทำอย่างกับเราเป็นคนอื่นคนไกลไปได้ หญิงสาวคะยั้นคะยอ คราวนี้เป็นภูบดีที่ลังเล แต่ทิวายัดกุญแจรถใส่มือให้เขาก่อนจะผละไป ภูบดีได้แต่มองตามร่างเล็กเดินห่างออกไปแล้วครุ่นคิด ทิวายังเหมือนเดิม มีแต่เขาที่เปลี่ยนไป ยิ่งเมื่อรู้ว่าอีกฝ่ายมีใจให้เขายิ่งทำตัวไม่ถูก แต่จะทำอย่างไรได้ในเมื่อหัวใจไม่ใช่สิ่งของ ธานวารีเข้านั่งประจำที่คนขับ แต่อากาศที่ร้อนอบอ้าวจากภายนอกทำให้หญิงสาวเหงื่อตก มือเรียวบางหมุนกระจกรถญี่ปุ่นรุ่นเก่าลงจนสุดเพื่อขับไล่ไอร้อนจัดนั้นออกไป แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้อย่างใจ หญิงสาวโยนกระเป๋าสะพายที่เบาะข้างก่อนจะสตาร์ทเครื่องเร่งแอร์เบอร์แรงสุด ธานวารีส่องกระจกมองหน้าซีดๆของตัวเอง แล้วล้วงหยิบกระดาษซับมันแปะถูไถไปมาบนใบหน้า ก่อนจะโยนเศษกระดาษลงบนเบาะข้างแล้วเร่งเครื่องรถออกไปอย่างระมัดระวัง ทันทีที่แล่นออกไประยะหนึ่ง เธอก็เห็นใครบางคนที่ยืนอยู่หน้าประตู ตาสบตา ธานวารีรู้สึกสะดุดสายตาชายหนุ่มมาดเซอร์ที่ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น จวบจนรถแล่นไปถึงประตูทางออก เธอก็ยังละสายตาจากเขาไม่ได้ ผู้ชายคนนี้ช่างคุ้นตานัก แต่เธอไม่รู้ว่าเขาคือใคร เหตุใดจึงคุ้นเคยสายตาของเขาอย่างน่าประหลาด กระทั่งรถแล่นลับตาไป ภูบดีจึงกลับเข้ามาในตัวตึกด้วยท่าทางเซื่องซึม รู้สึกผิดหวังลึกๆที่ธานวารีจำเขาไม่ได้ หรือเพราะจากกันตั้งแต่ยังเด็ก อาการใจหายนี้คือเสียดาย หรือก็ไม่น่าจะใช่ เขาอาจจะแค่หวังว่าธานวารีจะจำได้ แต่กลับไม่เป็นอย่างที่คิด เธอมองเขาราวกับเป็นอากาศไร้ซึ่งตัวตน ช่างน่าขันสิ้นดี ภูบดีสะบัดหน้าไล่ความคิดที่นับวันจะยิ่งชัดเจนมากขึ้น มันไม่ได้เลือนหายไปกับกาลเวลาเลยสักนิด ความรู้สึกที่อิจฉาพี่ชายของตัวเอง ไม่ว่าตอนนี้หรือตอนไหน ความรู้สึกที่เขามีต่อธานวารีก็ไม่เคยเปลี่ยนไป ภูบดีถอนหายใจก่อนจะเดินต่อ หมายจะเข้าไปหาทิวา แต่สวนกับเจ้าหน้าที่ที่กำลังวิ่งออกมาด้วยท่าทางลุกลี้ลุกลน ในมือหญิงสาวมีซองเอกสารบางอย่างที่เพียงแค่เห็นชื่อหน้าซองเขาก็ฉุกคิด เดี๋ยวคุณ ภูบดีเอ่ยทัก คะ นั่นซองอะไรครับ เอกสารของคนไข้ค่ะ จะเอาไปไหนหรอ เธอลืมไว้ในห้องน้ำ แม่บ้านเพิ่งเอามาให้เมื่อกี้ค่ะคุณหมอ คุณรู้จักผมเหรอ เขาเอ่ยถามทั้งยังงงๆ หญิงสาวพยักหน้า ได้ยินคนคุยกันค่ะ อ๋อ ที่แท้คนที่นี่ก็รู้ว่าผมเป็นใคร ภูบดีไม่รอช้าอาสาทันที งั้นเอาซองเอกสารมาดีกว่า ผมกำลังจะไปห้องหมอทิวา ไม่เป็นไรค่ะ เอามาเถอะน่า ภูบดีแบมือขอหน้าตาเฉย เจ้าหน้าที่สาวจำเป็นต้องส่งเอกสารให้อย่างกล้าๆกลัวๆ แต่ว่านี่เป็นเอกสารของคนไข้ ดิฉันเกรงว่า คุณหอบเอกสารก็หนักพอดูแล้ว ผมช่วยเอาไปให้ดีกว่า แต่จะดีเหรอคะ ดีสิ รับรองว่าผมจะส่งให้ถึงมือโดยไม่บุบสลายเลย แน่นอน ภูบดีไม่ได้โกหก เพียงแค่ไม่บอกว่าจะส่งให้ถึงมือใครเท่านั้น เมื่อคล้อยหลังเจ้าหน้าที่สาว ชายหนุ่มถือวิสาสะเปิดซองเอกสาร ด้านในเป็นหนังสือเดินทาง นามบัตรเอธิโอเปียเลิฟไลท์ทัวร์ สมุดรับรองการฉีดวัคซีนไข้เหลือง และใบเสร็จรับเงินค่าทัวร์ที่ระบุวันเดินทางชัดเจน โธ่ นึกแล้วว่าเธอต้องเป็นแบบนี้ตามเคย ยัยโก๊ะเอ๊ย ภูบดีบ่นอย่างเอือมระอา ธานวารีกำลังจะเดินทางไปหาพี่ชายของเขา แต่กลับเผลอเรอลืมของสำคัญเสียได้ เพียงจะไปพบพี่ชายฉัน ที่ไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไง ก็ยังจะดั้นด้นไปให้ได้ ภูบดีสบถในใจ แม้แต่เขาเองยังไม่เคยคิดจะไปตามหา ได้แต่คอยถามข่าวคราวจากเสกสรรเพื่อนของพี่ชายที่ไปทำงานกับองค์การแพทย์ไร้พรมแดน ส่วนธานวารีที่ชอบทำตัวอวดเก่ง แท้ที่จริงแล้วทั้งขี้กลัวและอ่อนต่อโลก แค่คิดว่าเธอจะไปที่นั่น เขาก็นึกเป็นห่วงจับใจ ผู้หญิงอะไรดื้อตั้งแต่เล็กจนโต คิดอะไรได้แบบนี้ ไม่โง่ก็คงบ้าไปแล้วกระมัง ภูบดีเป็นห่วง นอกจากจะนำเอกสารที่อยู่ในมือไปคืนแล้ว ก็ไม่รู้ว่ามีทางไหนอีกที่จะทำให้เขาเข้าใกล้ธานวารีได้ ถึงจะเป็นข้ออ้างที่ดูอ่อนไปสักหน่อย แต่เขาก็คิดไม่ตก เพราะอยากเจอธานวารีเหลือเกิน โปรดติดตามตอนต่อไปได้ใหม่ ในบทที่สอง ความคิดถึงที่มาไม่ถึง ขอฝากติดตามนิยายด้วยนะคะ